อาจารย์ครับคือองค์คุลิมานบรรลุพระอาหารหันต์รือเปล่าครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วองค์ุลิมานฆ่าคนจํานวนเยอะและ้วจะบรรลุอาหารหันต์ได้ยังไงครับจริงๆพวกเราก็ที่เป็นอาหารหันต์ทั้งหลายเนี่ยก็ฆ่าคนมาแล้วมากมายทําปานาติบาตมาแล้วมากมายกระทาความผิดมาแล้วมากมายแล้วทําไมบรรลุอาหารหันต์ได้อะ เคยทำความผิดมาถึงขนาดไปเกิดเป็นเดรัจฉานไปเป็นสันนลกก็เคยเป็นกันมาแล้วหมดเคยทาเกิดเป็นมนุษย์แล้วทำผิดศีลห้าแล้วถูกเขานำไปฆ่าตัดคอเลือดที่ไหลออกจากคอของเธอเลือดนั้นมากกว่าน้ำในหมหาสมุทรทั้งสทุกคนเคยผ่านวิถีชีวิตแบบนี้มาหมดเลยแล้วทำไมเป็นอหรหันต์ได้มักมีองค์แแก้ได้ทุกเรื่อง รู้หนทางเพราะเขาไม่รู้ซึ่งอริสัตท,ทั้งสี่เราและเธอทั้งหลายจึงต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัตตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้พระศาสดาเองพวกเราเองก็เกิดแก่เจ็บตายมาในสังสารวัตตลอดการเยาวนานเพราะความที่ไม่รู้อริสัต์สี่นั่นเองไม่รู้ทุกข์ว่าอะไรคือทุกข์ขันห้าเป็นทุกข์อุปทานขันห้าเป็นทุกข์ ไม่รู้เหตุเกิดว่าทุกทั้งหลายมีเหตุเกิดไม่รู้จักว่าทุกทั้งหลายมีความดับนะไม่รู้จักว่าทุกทั้งหลายนั้นมีปฏิปทาเพื่อเข้าถึงความดับไม่เลยแห่งกองทุกคือมักคมีองแป8เพราะเราไม่รู้สัจจะความจริงสี่อย่างเหล่านี้สัตว์ทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัตตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้และก็จังหาที่จบไม่ได้ นะดังนั้นอหรหันต์ทั้งหลายก็มาจากปุถุชนทั้งนั้นนหะและถ้าลองเป็นปุถุชนก็มีสภาพเดียวกันคือเคยไปนรกกันมาแล้วไปเดรัสนรกันมาแล้วไปทวิสัยกันมาแล้วเคยทําความผิดมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนะเลือดมากกว่าน้ําในมหาสมุทรนะที่ก็ลากโยมไปตัดคอเนี่ยนะไม่น่าเชื่อนะไม่น่าเชื่อมนุษย์ว่าเกิดยากยากเราก็เกิดมาแล้วไม่ ไม่รู้กี่ครั้งจนนับไม่ถ้วนมหาสมุทรทั้งสี่น้ำมากขนาดไหนอะโยมน้ำตาเรามากกว่าเลือดที่ไหลออกจากคอเพราะเธอเคยถูกฆ่าตัดคอนี่นับแค่สมัยถูกฆ่าตัดคอนะสมัยเกิดเป็นมนุษย์ที่ทำความผิดแล้วถูกก็นำไปฆ่าตัดคอก็ยังมากขนาดนี้แล้วไอ้ที่ระหว่างเป็นมนุษย์ก็เกิดอยู่ในเดลฉานนี่ อีกมากมายขนาดไหนอ่ขนาดเนี้ยอืสังสวัสดยาวไกลมากแต่มักแปดแก้ได้อเลสสีแก้ได้นะนี่เรามีเครื่องมือที่สุดยอดเลยดังนั้นอย่าให้ชีวิตเราร่วงเลยไปเปล่าประโยชน์